สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Scrap Mechanic Survival อ่ะ อันนี้ผม ทำฟาร์ม monster แบบ เนี่ย อันนี้จะเป็นใบพัดนะ เฮ้ย เฮ้ย ปุ่มกดอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ เพราะ monster มันจะชอบมาทางเดียว หมายถึงว่ามันจะหาทางที่ใกล้ที่สุดอะ ทางที่มันไวที่สุดอะไรประมาณนั้นมั้ง เอาเมื่อกี้อะไรเก็บได้ โอเค เก็บ อืม เก็บ ถือค้อนไว้ เหลือกี่นาทียี่สิบเก้าวิ เนี่ยถ้าถ้าแปลงไหนว่างก็เอานี่ไปเลย รดน้ำไปเลย แล้วก็รอ monster ดูว่าจะผ่านคืนนี้ได้เปล่า เออ อีกตัว farmer ผมไม่รู้ว่ามันมาไงนะ แต่ไอตัว ตัวหัวเล็กๆอ่ะ มันชอบมาทางเดียว มาทางที่มัน มันเปิดอ่ะ ช่องมันเปิดอย่างเงี้ย โอ้ โว้โว้ ลองดูนะ ลองดูนะ มา เอ้า มันรอแล้ว เอ้า <laughs> มันกลัวเสียงดังเหรอ อ่ะ มันจะมีช่องเดียวเห็นปะ มาดิ มันจะยืนทำอะไรนะ อ่าอ่าอ่ายืนไป ยืนไป <laughs> เหมือนมันกลัวฟาร์มอ่ะ อ่า มามามา มานี่มา เออ เป็นไง ฟาร์มนี้พอได้อยู่นะ <laughs> เฮ้ย อย่าเพิ่งเพิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปจัดการนี่ก่อน มา ยืนทำไรน่ะตรงนั้นน่ะ มาเจ้าหนุ่ม เอ้ย เจ้าหนู <laughs> เจ้าหนุ่ม เอ้า เนี่ยนะ มันจะกลัวอะไรไม่รู้ กลัวเสียงปะ ปิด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  เสร็จเรียบร้อย ไม่ไม่ใช่ กดปุ่ม แค่นี้ ชิวๆ โอ้โห สบายเลยอย่างงี้ อ้าว เมื่อกี้เหมือนอะไรโต อะไร อะไรโตวะ เมื่อกี้ ไม่ใช่เหรอ อ่ะ ปลูกเลย เดี๋ยวขอปลูกก่อนแป๊บหนึ่ง อ่ะ ดูเป็นไงปลูกเสร็จเรียบร้อยละ ไอ้ฟาร์มก็พอใช้ได้อยู่นะน้ำมันหมดยัง ยังห้าเปอร์ ปลูกไว้ก่อน แล้ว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 ตรงเนี้ยอย่าไปทำตามนะมันไม่ใช่หินนี้ <laughs> part ที่แล้วโอ้ยงงง มันไม่ใช่หินนี้ครับ มันเป็นหิน มันเรียกว่าหินอะไรสักอย่าง แต่ไม่ใช่หินเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมไป เดี๋ยวนึงเดี๋ยวผมขอสร้างรถก่อนเดี๋ยวเมื่อกี้มีวงล้อมาได้เท่าไหร่ ต้องมีมอเตอร์อ่ะเดี๋ยว เหล็กไม่พอว่ะ อ่า อ่า เอาไงดี เดี๋ยวผมหามอนเตอร์แป๊บนึงแถวนี้แหละ อ่ะ เสร็จเรียบร้อย ลองไปดู ผมผมขโมยมอเตอร์จากเครื่องนั้นมาด้วยนะ มัน <laughs> ต้องใช้สองมอเตอร์ เพราะมอเตอร์นี้มันเชื่อมได้แค่สองตัวมั้ง อ่ะลองไปดู มันจะได้เปล่า กดปุ่มหนึ่งคืออะไร อ๋อ ผมก็ลืมอ่ะเครื่องนี้เลย กดปุ่มสองคือเปิดเครื่อง <laughs> part ที่แล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ <laughs> แบบไม่มีอยู่จริง มันไม่มีอยู่จริง ครับครับ อ่ะ เอ๊ะมันต้องอย่างนี้ แป๊บนึง อ่ะทุบได้ละ โอ้ part ที่แล้วไม่มีอยู่จริงนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวขอฟาร์มเหล็กแป๊บหนึ่งเอ้ยฟาร์มหินใช่ด้วยเนี่ยที่ไป craft กับมันนั่นอ่ะ craft เป็น glass กระจกอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวพอตอนเช้า เครื่องขุดหินก็ได้ละ เดี๋ยวไปลองขาย ลอง ลองยิงใส่อ่ะ มันจะได้ไหม ลองยิง อันนี้ไม่แน่ใจนะ เราจะไม่ได้ มันเราต้องใช้ท่ออยู่ดี ทำท่อไปเผื่อดีป่าวมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย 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 ไม่ ไม่ได้คุยกันว่าอย่างนี้นี่ เออ มอเตอร์ โอ้โห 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 มาเลยมา มาเลย โอ้โห มาพังมอเตอร์เฉย <laughs> อ่าอย่างเงี้ย แม่งต้องเปิดทักสี่ห้าทางเลยมั้งเนี่ย <laughs> ไม่ได้ ไม่ work ไม่ work work <laughs> แค่สองคืนแรก แม่งมาด้านหลังเฉยเลย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปคิดแก้ใหม่ ทำไงให้มันรู้สึกว่า มันเริ่มฉลาดขึ้นอ่ะ เอ่อ ไว้อย่างงี้ก็ได้ ไว้อย่างงี้ก่อน อ่ะ เดี๋ยวผมลองไปขายก่อน เอ้ย หรือทำกระจกไปเลยดีกว่า ทำกระจกไว้ก่อน เดี๋ยวมาจะได้นั่นเลย Go Go รถคันนี้ป่ะ นี่ รถลูกรักนะนี่บูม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  โอเคครับ มาถึงแล้ว เดี๋ยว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 ปรับให้ดีๆนะ เอาอะไรก่อนดี อ่า อันนี้ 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 เอาออกทุกอย่าง แป๊บนึง อะไรนะ มัน ไม่ได้ยินเสียง โอ้โห ก็ลืมของเก็บ <laughs> ลืมเก็บของ เออ แล้วปุ่มกดล่ะ อ๋อ นึกว่าไม่ได้มา เชื่อมเข้านี่ แล้วเข้าตัวนั้น อ่ะ ลองนะ ไม่ใช่ เฮ้ย ได้ว่ะ เอาเรื่อง ตืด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  เรียบร้อย ได้มาแล้วหนึ่งอัน ต้องทำดีเลย์ไว้เนี่ย โอ้ย ปวดนิ้ว <laughs> เฮ้ย เหลือกี่อันเนี่ย เหลือเก้าอัน ปวดนิ้วนั่นนี่ หมดแล้ว เอาอะไรต่อดี บีบรูท เบฟรูท แครอทก็ได้วะ แครอทเยอะ ผมไม่รู้ว่าถ้ามันคนละช่องมันจะนั่นเปล่า แครอทแครอท สวยเอ้ยเอ้ยเองนี่นะ ปุ๊บ อ่ะ อย่างนี้ผมน่าจะทำแบบ เนี่ยกล่องเนี้ย กล่องข้างหลังอะมีสี่อัน แล้วช่องละตัว แล้วกดยิงพร้อมกันอะโอ้โหมันจะดีกว่านั้น มีบรอกโคลี่เหรอ ก็ต้องทำรถใหญ่เลยเนี่ยโอ้เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวต้องคิดก่อน ปวด <laughs> ดูดิโอ้โหมากันเยอะแยะเลย อ๋อสิบอันก็ได้เลยเหรอ อ๋อสบายอย่างงี้ แลกของสบาย แครอทมันแลกอะไรได้นะ อ่ะเดี๋ยวแลกเสร็จ กลับมาใหม่ <laughs> ไม่ไหว เมื่อย อ่ะโอเคครับแลกเสร็จเรียบร้อย โอ้โห เอาไงดีเนี่ย ขนไปล่ะ ดูรถการขน แปลว่าอันนี้ไม่ใช่อันนี้ออก <laughs> น่าจะ เชื่อมส่งของอะไรเนี่ยแหละ ขอเอาแครอทไปก่อน ไว้หน้าสวย ต้องทำรถบรรทุกแล้วไหมเนี่ย <laughs> ดูเรื่องหน้าแล้วโอ้โห ของก็ไม่ค่อยมี <laughs> ให้ตายเถอะ เอาเอาอย่างละอันไป บีทรูท บีทรูทด้วยกันสาม คือว่ารถไม่น่าไปได้อะ จริงๆ แครอทนะ โปเตโต้มา มันต้องไปได้เดไม่เคยเห็นรถ รถเลยนะ รถกระบะที่ แบกของเยอะๆเลย <laughs> มันต้องได้ ให้มัน balance กันแค่นั้นแหละ ว้าโอเคโอเค ได้วะได้วะกลายเป็นร่มเฉยเลย แล้วพวกนี้ monster จะตีได้ป่าวเนี่ย ข้างหลังจะลอยป่าวะ ไม่ใช่เหมือนว่ากระดกหน้าเปล่าพูดผิดไม่ใช่ทางลอย <laughs> กระดกหน้าดิ อ่ะลองล้อใหญ่แล้ว โอ้ยมองไม่เห็น ก็เป็นมุมมองเอ้ยมุมมุมมอง <laughs> มุมมองก็มองไม่เห็น เออเอาเรื่องว่ะฮะ ทางไหนนะทางนี้ทางนี้ ทางคนขายของเออมากันเยอะเลย โอ้โหชิวเลยงะ ปั๊บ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  เลี้ยวซ้ายหรือตรงไปวะ อย่าเพิ่งดิเจ้าหนู
เฮ้ย โอ้แม่งพังล้อ ไม่น่าลงมาเลย โอ้โหล้อ ให้ตายเถอะเราต้องต่อใหม่ <laughs> ต่อใหม่ว่าแต่มันต้องเอาของออกหมดเลย เนี่ย โอ้โห อือหือ เอาไงดีอ่าเราจำเป็นแล้วกัน อ่ะเอาไงดีวะ อ่ะ อย่างนี้นะ เปลี่ยนจุดเปลี่ยนจุด เอาล้อไว้เนี่ย ลงไม่ได้วะ งั้นก็ไว้ตรงนี้เลย เขาเรียกว่า มันต้องไปให้ได้ก่อน ไม่ต้องลงไปขั้นนะเดี๋ยวขอมุมมองบุคคลที่หนึ่งก่อน อ่ะไปอย่างนี้ พอดี จะกระดกหลังหน่อยนะ ล้อเชื่อม ขอขอกันได้ยินเสียงอยู่เห็นไหม มานี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจนึกว่าจะไปตีโอ้โหตีรถนะตีรถนะ กระดกหลังหน่อยนะ อ๋อน่าจะปิดฝั่งว่ะ ออกไงเนี่ยออกไงเนี่ยออกไงเนี่ย ก็ก็ก็ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ โอ้ เดี๋ยวเนี่ยแก้ไขวิกฤตได้ เห็นข้างปะ มา ไปตีวัวเหรอ
หึ อ่าถูกแล้วนี่หว่า ขึ้นได้เปล่า อย่าให้ล้มอย่าให้ล้ม ล้มมานี่คือต้องเดินเลยนะ เฮ้ยดีเนี่ยอัพเครื่องมาเยอะอยู่ สองคันป่ะ อ่า ถึงแล้ว แต่ออกยากหน่อยนะ <laughs> ถึงแล้วเปิบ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  อ่ะลง เฮ้ยลงมาดิเอ้า <laughs> ให้ตายเถอะ บักเลยอ่ะกดปุ่ม ขอถ่ายรูปกัน ตืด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  เอฟ สิบสอง ปี๊ด เอ้ากดไปยังอ่ะ อ้าว โอเค มากดปุ๊บ โดดทีเดียวไม่ได้เลยวะ อ่ะหมด ขอไปดูหน่อยว่าแลกอะไรได้บ้าง เฮ้ยขอขอขอ เฮ้ยตอนนั้นได้บลูเบอร์รี่มาจากไหนอ่ะโอ้โหอยากได้อ่ะ เฮ้ยได้ปุ๋ยแลกปุ๋ยได้ cotton ต้องเอากล้วยอ่าน ขอเลย ถูกก็เบลู ส้มเอาเรื่องออนไลน์ฮะ Potato Armor Content อ่าใช้บีทรูท ใช้กล้วย เอาเฮ้ยไม่ไม่ใช้หรอก เฮ้ยเอางี้ได้ไปพัด ทำฟาร์ม potato อะไรอย่างงี้ อันนี้อะไรอ่ะใช่คนไหม เหมือนคนเลยนะ อ๋อมันเอาคนมาแลกได้ดิใช่ไหมเนี่ย เหลือแครอทแปด แครอทมันแลกอะไรได้บ้างอะ กล้วยเอ้ยเอากล้วยมาดิ เยสซะ อันนี้ ทำฟาร์มกล้วยกล้วยมันได้กี่อันนะที่จะไม่ให้ monster มันเกิดอะ ยากยากยาก เฮ้ยเอาปืนปะ ไม่ได้ว่ะไม่มี ส้มมาหาจากไหนล่ะ สับปะรด <laughs> เอ้ยกลับบ้าน ได้มาแล้ว เก็บรักษาไว้อย่างดี กล้วย เฮ้ย อ่าปรับรถดีป่าวะ ปรับน้ำมันลงนะ มัน โอเคกลับบ้าน โอ้อะงั้นวันนี้ ก็ขอลาไว้เท่านี้กัน เดี๋ยวให้ part หน้าใหม่เอ้ย part หน้าเดี๋ยวค่อย เขาเรียกอะไร ค่อยทำอะไรต่อดีอะ อ่า part หน้าทำอะไรดี อ่าแล้วมีจุดมุ่งหมาย <laughs> ทำฟาร์ม อืมเออเดี๋ยว part หน้าผม ผมจะทำไม่ผมจะแก้ฟาร์มก่อนว่า แก้ฟาร์มแก้ฟาร์มแก้ฟาร์มเขาเรียกว่า แก้ไขฟาร์ม ฟาร์มผลไม้อ่ะ ให้มัน ให้มันดีขึ้นอ่ะ ไม่ให้มันตีอ่ะ monster อ่ะ อ่าโอเคครับ งั้นสำหรับวันนี้ ขอลาตาลาไปก่อน ขอลวดขอ <laughs> ลิ้นพันกัน ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ อ้าวผมขอแถมหน่อย โอ้ผมกำลังฟาร์มอยู่เลย <laughs> นี่ มันเหมือนว่าเหล็กอะไอ้ไม่ใช่ก้อนหินเนี่ย เนี่ยก้อนหินเนี่ย มันจะ drop เหล็กมาด้วย โอ้โห โคตรดีเลยนี้ มีเหล็กมาให้ด้วยเนี่ย เดี๋ยวดูนะ อันนี้เหล็กมีแปดสิบนะ เดี๋ยวลองไปอันนึง มันจะได้แปดสิบป่ะ เฮ้ย มันจะได้เก้าสิบ เนี่ยเหล็กจะเป็นสีเงินเงินก็ว่ามาสีแปลกๆ นี่เก้าสิบ <laughs> มา มาให้ดูแค่นี้แหละ เห็นว่ามันมีเนี่ย มีเหล็ก drop ในหิน อ่า มาแค่นี้แหละ บาย